สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักปากชมพูหรือเติมสีปากในรอบปีนะคะ สีปากเดิมลูกค้าก็สวยมากนะคะ เป็นสีออกชมพูพีชค่ะ แต่ด้วยที่ลูกค้าสักไปแล้วเป็นปี ก็เริ่มรู้สึกว่าสีมันเริ่มดูอ่อนไปหรือเปล่า อยากให้เข้มกว่านี้ จริงๆแล้วสีปากสวยมากนะ แล้วก็สีสดด้วย เพียงแต่ว่าในกล้องอาจจะดูไม่สดมาก แต่ในเมื่อลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงสด ช่างพัดก็เติมให้ตามคำขอค่ะ การสักปากแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้ตามสีที่คุณต้องการนะคะ สามารถเติมสีปากได้เรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณลูกค้าอยากเปลี่ยนสี อยากเติมให้เข้มกว่านี้ เข้มกว่านี้ก็สามารถเติมได้เรื่อยๆ แต่ต้องเว้นช่วงประมาณ 1-3 เดือนก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเติมรอบ2ได้อย่างเงี้ยค่ะ การสักปากชมพูทุกวันนี้ไม่เจ็บไม่บวมถึงบวมน้อยนะคะ และที่สำคัญสักแล้วติดดีมาก แล้วก็สวยจริง โดยไม่ต้องทาลิปสติกเลยทั้งวันเลยค่ะ ลูกค้าบอกชีวิตง่ายขึ้นมากเลยทุกวันนี้คิ้วก็สวยปากก็สวย ลูกค้าพอใจนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายิ้มไม่ค่อยออกเพราะว่าชามาก ชาจนแบบว่าไม่รู้ว่าตัวเองยิ้มหรือไม่ยิ้มประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจสักปากชมพูทักช่างพัดมาได้นะคะ ราคาช่างพัดสักปากชมพูตอนนี้อยู่ที่ราคา 3,900 บาทค่ะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็สักติดดีสีสวยตั้งแต่รอบแรกด้วยค่ะ สีสักปากของช่างพัดจะเป็นสีคุณภาพดีนะคะ เลือกใช้แต่สีนาโนสีออร์แกนิกค่ะ ปลอดภัยต่อร่างกายแน่นอนค่ะ และมีให้เลือกหลายสีมาก ชอบสีไหนแจ้งช่างพัดมาได้เลยค่ะ ร้านช่างพัดอยู่ที่สุขุมวิทซอย 95 ซอยตลาดบางจาก ร้านอยู่ท้ายตลาด เดินจากปากซอยประมาณ 160 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือ ชื่อร้านคิ้วสวยบายอาจารย์พัดค่ะ
ถ้าสนใจสามารถโทรสอบถามหรือจองคิวล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 0654919699 ค่ะ
ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ